ขอโทษนะคะที่ตามเข้าห้องน้ำนานไปหน่อยนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ ไปกันเลยไหมครับ
ได้ค่ะ โอ้ นั่นท่านจรินหรือเปล่าคะ คุณเวไนยเป็นเพื่อนกับคุณอัมพลแบบนี้ก็น่าจะรู้จักท่านจรินนะสิคะ
ครับรู้จักครับ
ลำว่าถ้าเราเจอผู้ใหญ่แบบนี้เราควรจะเข้าไปทักท่านนะคะถ้าเกิดไม่เข้าไปทักท่านเนี่ยลำว่าจะเสียมารยาทนะคะ
คุณรำครับ เอาไว้วันหลังดีกว่าครับดูท่านน่าจะมีธุระผมไม่อยากรบกวน
อ๋อเหรอคะ
ไปกันดีกว่า ครับ
โอ้คุณเวไนยคะคุณเวไนย ท่านมองมาทางเราแล้วล่ะค่ะ
สวัสดีครับคุณลุง
สวัสดีเวไนย ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ แล้วนี่ คิดจะไป ช่วยงานพ่อแม่หรือยังล่ะ
อ๋อ ผมยังอยากทำงานที่ผมชอบอยู่เลยครับ
พาทีเขาก็มาเล่าให้ลุงฟังเหมือนกันนะ ว่าเวไนยนะกลับไป ทำงานช่างภาพอีก น่าเสียดายนะ พ่อแม่อุตส่าห์เป็นถึงหุ้นส่วนใหญ่ของสถานีโทรทัศน์ ทำไมไม่ใช้โอกาสให้มันเป็นประโยชน์มากกว่านี้ล่ะ <laughs> อย่าเอาแต่งานที่ตัวเองสนุกอย่างเดียวเข้าใจไหม
ครับคุณลุง
แล้วนี่มาใครอ่ะแฟนเหรอ
ไม่ใช่แบบนั้นหรอกครับ นี่ คุณรำนำ เพื่อนผมครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ ชื่อ รำนำ
ใช่ค่ะ
ชื่อแปลกดีนะ ฟังแล้วเหมือนไม่คุ้นหู แต่พอได้ยินเขาหนเดียวเนี่ยกลับจำได้เลย รำนำ พวกแกเชื่อในเรื่องโง่เฮงไหม เท่าที่ฉันเคยดูคนมาเยอะแยะแล้วเนี่ย เชื่อไหมว่าผู้หญิงที่พวกแกเจอเมื่อสักครู่นี้ โง่เฮงไม่ธรรมดา
จะไปยืนอยู่ตรงนั้นที่เธอยืนจะเขี่ยถลนลงพื้นเดี๋ยวรู้กัน เอาชีวิตเข้าเดิมพันแค่ปมนั้นคลายจ กใจฉัน ฉันจะเป็นคนคนนั้นคนที่ฉันไม่เคยเป็น